มาแล้วนะคะเดินเข้ามานั่งที่เก้าอี้ปราศรัยเลยนะคะ
พี่พร อย่าเพิ่งไปไหนนะนี่ไลฟ์แล้วแล้วละ
ค่อยๆลูกอ่ะค่อยๆลูก อ่ะยืนยืนหนึ่งท่ามา
อ่ะไว้สาครับพี่น้องที่ฮักทุกท่าน มาถึงแล้วครับมาครับพี่น้อง เรียนเชิญนิมนต์ทุกคนทุกท่านครับ อ่ะมา
สวัสดีนะคะ
กำลังลูกเมืองดี สัตว์แป
ใครเข้ามาเอ่ยพี่พรเข้ามากดไลค์ก่อนเร็วๆออกไป
เอวของไห พี่น้องที่มาวันนี้มีท่า
<laughs> สวัสดีค่ะ
ก็โชคดีนะครับใครรับบ้างก็ได้เข้าตรงไหน
ใครเข้ามา พี่เกษราสวัสดีค่ะฮัลโหล
ทีนี้บอกกล่าวพี่น้องทุกคนพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่มาถึงแล้วที่อยู่
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ว่ามาแบบแฟชั่นใหม่มั่งสวัสดีนะคะ
ลานจอดรถต่างๆก็จอดถ่ายรูปเอาดอกไม้ที่นายกองค์การบริหาร
ดูดงดอกไม้ดูดงดอกไม้ดอกไม้สวยมาก
สะพาน
ทุกคน
ส่วนจังหวัดเรา
สะพานสวยสะพานสวยไปไปไปสะพาน
แต่อย่าอย่ายอมพี่น้องเรา
ดอกไม้สวยไหม
งานทุกหน่วยงานทุกจุดนะครับ
สวัสดีค่ะ ดูดอกไม้สวยงามมาก
พี่น้องทุกเขตนะครับที่มาวันนี้
ใช่สวยๆมากอดไม่ได้อดไม่ได้นะดูดูดูดอกไม้
เรียนเชิญ เอาไปดูครับหัวหน้าองค์สารพี
ดอกไม้สวยนี่ดอกทานตะวันนะคะ
เขตสองเบอร์หนึ่ง นะครับ
ดอกทานตะวันดงดอกทานตะวันดงดอกไม้
และผมบอกพี่น้องว่าวันนี้
อันนี้ดอกอะไรพี่พรนี่ดอกอะไร
มาแค่ครึ่งเขตก่อน
นี่ดอกอะไร เขารู้ไหมไหมคะดอกอะไร สวยมาก
อ่ะ บอกพี่น้องนี้ครับว่าเขตไทยเขตมัน
จะขึ้น
ผมบอกหูว่า เพื่อนแบ่งกันอย่างไรคือสุมาเถอะทีมงานเพื่อนแบ่งกันอย่างไรผมบอกหูเนาะ
ดูค่ะสวยงามมาก
แต่พอป้ายเอา พี่น้องเขตห้าแม่ริม แม่แตง
สวย
กัลยาเสมิง
พี่พรยังไปได้ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่อยู่อยู่นี่แหละอยู่ตามนี่แหละไปเตื้อ
แม่ริมยกเว้น เมืองแก้วดอนแก้วแม่สา
อืม
นะครับดูป้ายน้องสไปท่านสส อัชรารัตน์นันทเสนเบอร์หนึ่งเขตห้า
ดูดงดอกไม้ เดี๋ยวจะพาดูดอกไม้สวย
อยู่บนจุมพุกนะครับอยู่บนเนินนะครับ
พี่พรอย่าไปไหนนะอยู่ตามมานี่นะขอไลฟ์ก่อน
แม่ก่อน อันนั้นเนินแต่ป้อมค่ะ
เดี๋ยวก่อนอย่าไปไหนนะ ขอไลฟ์ด้วยนะ
เนินแต่ป้อมเนินงานนั่นนะ
อยู่แถวนี้ตรงสะพานรอเด้อ
เขาปีนี้สสงานไม่รู้จะเรื่องที่มอมออีหลัง
ดูดอกทานตะวัน
อ้าวพี่น้องครับเขตหนึ่ง
มานี่หน่อย มันติดไอ้
เออ
เดี๋ยวคุยกันก่อนอย่าอย่านี้
ไฟฟ้า ไม่สวย
เขตห้า
อย่าหนีไปไหนนะ อยู่แถวมานี่นะติ๋มขอไปไลฟ์ตรงนี้ก่อนนะ
จ้าจ้าจ้า
โอเค
เดี๋ยวถ้าจะไปจะเอิ้นเด้อ
ได้
ป้ายนี่มันเป็นเขตห้ายังได้เอาอย่างไรเอานิ่งๆเอานิ่งๆอันนี้เขตหนึ่งนะ
เดี๋ยวต้องไปเตื้ออยู่ตรงนี้ก่อนขอไลฟ์ก่อนแป๊บนึง ดอกไม้สวยนี่พี่ๆเข้ามาดูนี่
เขตหนึ่งหมอโจ้เบอร์หกพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้าพี่น้องเขตหนึ่งยกมือขึ้น
ป้าพี่พรไปทางโน้นไปทางโน้นดอกไม้สวยไป ดูดอกไม้สวยมากเขาบอก
เขตหนึ่งยกมือขึ้นของจมูกมาเขตหนึ่ง อ่ะ เขตสองหมอตรงเบอร์หนึ่ง
ที่ อบจ ค่ะ
สารพี
อบจค่ะพี่พรมาเพะพี่พร
เมืองมาตัวเจ๊ใจไอ้สารเพมาตัวเจ๊สองสนโจกินสนโจกินยกมือกลางไอ้โอ่งอ่ะ
ดอกไม้สีแดงนี่สวย ดงดอกไม้จริง ดูดูเต็มไล่ให้ดู
หัวหน้าโอ่งยกมือเขตสองครับเขตสองมาจาก
ขอไล่ให้เพื่อนๆได้ชมอดไม่ได้นะก็จะไลฟ์ถ่ายคลิป
มีเขตหนึ่งที่อาจารย์บอกไว้แล้ว ขวามือผมอยู่ข้างมือผม
ทีนี้มันอดไม่ได้ค่ะเห็นไหมดอกไม้สวยก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นดอกไม้ด้วย
นะครับมีน้อยอยู่เป็นเจ้าอยู่ใครรู้จักหน้าอมน้อย
พี่พรมาทางนี้ดอกสีแดงงามงาม
สวัสดีครับพี่ครับเขตสองนะครับเขตสองหมอตรงเอไอเขตเชียงราย
พี่พร พี่พร ดอกสี แดงนี่งามมาปะหงอนไก่
เบอร์หนึ่ง เขตสองเขตสามเขตสามแต่ที่เริ่มมีเวทีอยู่กับแน่ใจเอ้ยไอ้นี่เขตสามที่น้องมาก่อน
มาเพะ สวยมากเขาบอก สวยสวยอย่าง
อ๋อ
เนี่ยดอกไม้สวยนี่ด้านทานตะวัน
อ่ะเขตสามครับพี่น้องพี่น้องเขตสามขอมือนะขอเสียงพี่น้องเขตสามหน่อย
ตุ๊ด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 
อ่ะเขตสามให้เขตหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะพี่ปูตัวเล็กสวัสดีค่ะ
พูดในอย่างชนะได้ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะขอบคุณนะคะที่แวะมาตั้งใจนะคะ
เขตสี่เขตสี่นายกโนนาเขตสี่
อย่าลืมวันที่สิบเอ็ดนะคะ ฝากให้กำลังใจติ๋มด้วยในติ๋มจะขึ้นเวทีสดร้องเพลงนะคะ
อยู่ใจอยู่ใจอะไร ตรงนั้น
วันที่สิบเอ็ดนะคะวัน
เอาสวัสดีครับท่านสสอโสภาติดกุศกุลหกสิบเบอร์หนึ่งครับเสียงขอบคุณครับสสอ
บทบาทสตรีนะคะสตรีพัฒนานะคะ ดอกไม้สวยมากใช่ค่ะดูดอกไม้สวยดงดอกไม้จริงๆนะคะเนี่ย สวยมากค่ะ สวยสวยค่ะ สวย ขอบคุณพี่เกษดาด้วย ขอบคุณคุณปูตัวเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณที่แวะมา เยี่ยมชมนะ พี่พร พี่พร เฮ้ มาทางนี้ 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 ดอกสีแดงนี่สวย ดู สวยงามอลาม นี่ดูสะพานนี่ตืดนะคะ ดอกนี้สีแดงยิ่งสวย สวยๆทั้งดอกเลยนี่ดูดีดงดอกไม้
เออป้าลืมเอาโทรศัพท์หรือป้าไปขายมันจะหายแน่นอนนะครับ
ไว้ไหนอะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มา
อ่านะคะนี่ดูดูดอกไม้สวย
กลับแล้วนะ
ถ้าถ่ายวิดีโอแล้วไฟมากมากมากเลยอะ
ๆด้านโน้นเนี่ยไป
พอแล้วเด้อ
อืม ไปเดินหน่อยไหมเนี่ย
ใช่ใช่ ไม่เคยลืมไปไหนไม่กลับ
แต่ว่าตั้งแต่ขี่รถมาบ่หันปิ้งยนต์นะ
ไปไปดูดอกนี่ดูดงยุงเนี่ยไป พะเลิดด้วยระวังพะเลิดพะเลิดระวัง ลื่นนะ อึด
<laughs>
เออใครอ่ะ คุณสมบูรณ์คุณสมบูรณ์สวัสดีค่ะฮัลโหล สวัสดีค่ะไป
เพราะว่ามัน ไปเสร็จแล้วก็มา
เดี๋ยวเอาไป ไปเลย
มาเข้าห้องน้ำนี่
เดี๋ยวนี้เนี่ยไปใช่ใช่ใช่ไป
ไม่ได้เก่ง
สวยนะดอกไม้สวยนะคะนี่สวยมากๆเลยนะคะนี่
สวยนะ น้ำอย่างนี้เลย
ไม่รู้ไอ้นี่ดอกอะไรใครรู้บ้างดอกสีม่วงใครรู้บ้าง
ดีนะที่เขาพกน้ำมานะ
ลุงสมบูรณ์
ยิ้มไม่ต้องครึ่งชั่วโมงก็ได้สักกำก็เอาละเอางามงามงามแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเรียกเรานั่งแล้วไง
ไปไหน อ๋อโอเคเดี๋ยวก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกี่นาทีละหกนาทีอยู่เลยอ่ะเอาสักสี่ทีเดินไปรอบนึงกับปอแล้วกับปิ๊กไป เดินนี่ดูดอกไม้ปะ
ไปไปเธอก็ไปกวาดเอากวาดเอากวาดเอาแล้ว
ไม่สาม ยืนอยู่ตรงนี้รอนะอย่าไปไหนนะเออ
เออยืนเนี้ย
<laughs> โข นี่ไงถ่ายพระสูหน่อยนี่นี่เนี่ย สวยเนี่ยเห็นไหม สวยงามเนี่ยดูดิ โอ้ย ไม่ว่าหรอกนี่ นี่นะสวยงาม ไปพี่พร เนี่ยเขาก็เตียวนั่นนะค่ะขึ้นล่องขึ้นล่อง ดู งามขนาดอันนี้ดอกอะไรพี่พรรู้ไหมอันนี้ดอกอะไรใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างดอกอะไรอะดอกอะไรสีม่วง ลาเวนเดอร์เหรอ
ลาวินเดอร์
ไหน
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่
อันนี้ดอกอะไรใครรู้บ้างคะลาเวนเดอร์เหรอใช่เหรอไม่ใช่มั้งดอกสีม่วง สวยนะคะดงสวยมาก
เนาะ ว่าเราชอบสีม่วง
ใช่ค่ะ และดอกสีแดงนั่นดอกอะไร สีแดงนั่นดอกอะไร หงอนไก่อุ้ยพี่พรมาดูด้านนี้ซ้ำสวยมาเพ่เพ่ เดินมาเดินเตรียมมาเตรียมมาเพ่
เปิ้ลมาถ่าย
<laughs>
แต่เลยเนี่ย
มาบ้าบ้ามาเคแล้วมาเพ่เดินไปด้วยกัน
ถ่ายได้
เออเออนั่นนี่นั่นรอหัน <laughs> อันนี้ดอกอะไรรู้ไหมดอกอะไรดอกสวยสวย นี่ก็สวยอันนี้ดอกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าดอกอะไร นี่ ดอกไม้สวย เห็นไหมคะ สวยงามเลยทีเดียวขอเอาช็อตนี้หน่อย เอาไอ้ไฮไฮไลท์โอเค อย่าลืมนะคะวันที่สิบเอ็ดขอกำลังแรงใจด้วยเนาะเดี๋ยวจะขึ้นเวทีร้องเพลงงานเวทีสดนะคะ ไม่ได้ประกวดแต่ขึ้นโชว์เพลงนะคะชื่นโชว์เพลงของตัวเองก็ขอกำลังแรงใจด้วยนะติ๋มจะไลฟ์ไม่นานนะคะไลฟ์ไม่นานนะ ดูบรรยากาศ ดอกไม้สวย คู่กับสาวงามอุ้ยพูดดีมีเหตุผล พูดแบบน่ารักมาก เออคนสวยใช่ไหม ใช่อุ้ยพี่พรพร นี่นี่นี่ตรงเนี้ยถ่ายได้สวยมากเลยนกกระยุงนกกระยางเนี่ย <laughs> นี่ดูดูดู เนี่ยมาดูตรงนี้มามุมตรงนี้ก่อน come on please แบบไหน <laughs> ดอกเข้ามา นี่นี่นี่ สวยนะนี่ ดงดอกจริงๆนะดงดอกไม้ สวยนะ เดี๋ยวเรียกพี่เข้ามากัน มาชีมาชีมาดูดอกไม้กับแม่ติ๋มจ้า พี่พร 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 มาดูนี่ทำสวยนี่มาดูมุม เร็วเร็วเร็ว จะเสียใจเนี่ยเนี่ยเนี่ยมุมนกนกกระยางหรือนกอะไรคะเนี่ย พาดูดอกไม้สวยๆนะคะ นี่ ตืดตืดตืดถึงไหมสวยไหมก็ทำสวยนะ น้องมาสวัสดีจ้า น้องมาแม่ติ๋มพามาดูดอกไม้ดงดอกไม้สวยๆนี่เห็นไหมสวยงามไหม กล้องอาจจะสายนิดนึง เพราะว่าไม่ได้เอาขากล้องมานะคะ ดูบรรยากาศยามเย็น เดี๋ยวเป็นหาสาวๆก่อนพี่ๆกันไม่ใช่สาวๆไปดูดอกทานตะวันไหม ห้าสิบล้านดวงไฟฝากกดเลยเกิดรถเกือบรถกด love เกือบรถ <laughs> เกือบรถ กด love กดไลค์ด้วยนะคะ ใครมาเนาะเป็นมันเดิล แฮนเดิล สวัสดีค่ะพี่ตีมสวัสดีเช่นกันกับไข่เนาะขอโทษขออภัยเลยนะคะ นี่ พี่พร พี่พรไปดูตรงนกยุงทำสวยถ้าเดินถ่ายมุมนั้นเห็นไหม ดอกสีแดงอะ
ไปเลยก็เธอทาย
ไม่ใช่ติมไลน์อยู่ไม่เป็นไรหรอก สวัสดีทุกท่านค่ะเห็นไหม
เอาก็ดอก
นี่ดง
เอาสักขาไป
ใช่สีแดงสวยบอกให้พี่ถ้าพี่ไปถ่ายพี่จะเจ๋งเลยอะ
ไหนอ่ะ
นั่นไงนั่นไงตรงนกยุงอะสวย
มัน มันมันบ่เอา
อ๋อมันมาเต็ม
ตรงอ่ะมันบ่เอาตรง
ไหนมันมาเต็มไหนพอละ
มันเอาไอ้ไอ้เนี้ยเราอยากได้อันนี้ตรง
อ่าทั้งหมด
ก็ต้อง
ๆไง
ทั้งหมด
ต้องจำจับกล้องเข้าไปให้มันนันแบนกล้อง
ก็ไอ้จ้ามันถ่ายให้เราได้ดีเห็นไหม
โอ้โทษพี่ตา
เดี๋ยวไปถ่ายมา เห็นไหม
อันนี้ได้อ่ะอันนี้ได้อยู่
เออ อันนี้ได้แต่เฮาก้มหันละอย่า
เออ
ผู้หญิงก็อยู่กับความงามกับดอกไม้นะคะดูดง
เฮาก้มไปเลยเยอะมันก็เอาเฮาเนี่ย
ใครเห็นนะอดไม่ได้ที่จะถ่ายเซลฟี่นะดูพี่เขาต้องเซลฟี่เห็นไหมคะเนี่ยนี่ เห็นไหมดอกทานตะวันสวยงามนะคะ
มันเลงเฮาเห็นไหมคือเฮาอยากได้จ้องเนี่ย
สวยไหมสวยสวยมากบอกว่าขอบอกว่าสวยมาก นี่ไหมพี่ยังนี่เป็นไงเป็นไงสวยไหมพี่สวยไหม นี่ขนาดผู้หญิงยังไม่ไรผู้ชายนี่เขายังเซลเห็นไหมเนี่ยนี่ อดไม่ได้หรอกเนาะดอกไม้สวยนะพี่นะ นี่ดอกทานตะวันนะคะ ให้ดู นะให้ดู นี่เลย
ขอบคุณท่านสสออมนะครับเขตสิบเบอร์หนึ่งเอาให้แม่น
สวยไหมคะ ดอกอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะ
เขตสิบเบอร์หนึ่งพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้าสีเขียวธรรมรัฐเขตสิบนะเขตอื่นฟังฟังเตี้ย
สวยค่ะสวยทุกทุกอันเลย ติ๋มไล่กล้องให้ดูนะคะอาจจะสายนิดนึงเนาะเพราะว่า
เขตสิบ น้องออมสีโสภาตกคำลือเบอร์หนึ่งนะครับบัตรสีเขียวเบอร์หนึ่งบัตรสีชมพูเบอร์เก้าเอาอีพี่น้อง
ไม่ได้เอาขากล้องมานะ พี่พรถ่าย เดี๋ยวจะเอาอีกเครื่องหนึ่งถ่าย
ด้วยเวลาตอนนี้ทีมงานของท่านนายกทั้งหลายนะครับ
ที่ไหนคะเอ่อที่อบจ
ตามแคนดิเดตนายกเราครับผู้ช่วยหาเสียงจากสำนักงานออกมาแล้ว
ค่ะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สาวแตนคนงา
ผมกลัวว่า
ม
ลงมาจะบัดตัน
สวัสดีเจ้า สาวแตน
ขอทุกท่านเข้ามาเลยเข้ามาตรงกลางเนี่ยนะครับ
มาเผาดอกไม้ดอกไม้นี่ว่าแล้วเห็นไหม
เข้ามาก่อนท่านที่ยืนอยู่นะครับเขาบอกเกี่ยงเขตละท่านท่านสสทั้งหลายถูกไหม
ว่าแล้วอดไม่ได้หรอก เห็นไหมผู้หญิงอ่ะ ดอกไม้สวยจังเลยแล้วคนไม่สวยเหรอจ๋า
ไหนท่านผู้สมัครท่านส ไอ้หนุ่ยครับ
เดี๋ยวดงไลฟ์กันเดี๋ยวจะให้เอากล้องเราถ่าย
ผมขออบตได้เลยขอเกี่ยวเขตครับเนาะกำใต้ไผ่ใต้มันเอา
สวยสวยสวย สวยจริง
อ๋อโอเคพอเป็นนั่นนั่นแล้วแล้วกันนะครับคือที่ที่เดินอยู่นะครับพี่น้องเหยถูกไหม
ดูวิวด้านนี้ เดี๋ยวขยายดู เห็นไหมคะสวย
ที่เดินอยู่หรือว่าพงดอกอยู่เนี่ย
คลิปคลิป <laughs> เอาคลิปเหรอ
เขาเข้ามาก่อนจำเดียวดอกผมจะแจ้งไปทางท่านนายกและทีมงานอบจว่าฟังเก็บเสื้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิป เอาตรงไหนดีนะคลิป
เห็นละไปนี ก่อนตอบนะครับทางทีมงานอบจถ้าฟังอยู่ท่านหัวหน้าองค์ที่ไหนท่านสจ
นะครับ สวยมาก สวยมากดูดง
ดอกไม้ต้องเก็บเนี่ยนะครับเอาไว้ที่ก่อนเดี๋ยวจะให้พี่น้องเขาหลังจากเขาถ่ายจบไปถ่าย
เดี๋ยวพี่จะไป ไปดูตรงไหน ดูเนินนี่นู่น
แล้วก็ตะวันจะเอาเก็บไว้ก่อนให้มันมีแสงนะครับดังนั้นนิมนต์ครับเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาเลยครับเขาบอกบอกเยียงเขตแล้วนะฮะ
คนสวยอืม
ของมันมันเต็มก่อนตรงกลางนี้นะครับมันสุมาเจ้าผมพ่อ
นี่ไล่เบาๆให้ดู
เวลาเขาอยู่ข้างบนเพราะว่า
ไล่เบาๆให้ดู
อย่างเข้าไปวีว่าว
นี่ดอกอะไรนักสาวแตนรู้ป่ะดอกอะไร
ได้หันนะครับเข้าไปวีว่าว มันจะเหมือน
ดอกอะไรคะเนี่ย
นะครับตรงกลางนี้มาผมขอตรงกลางนี้ตอนนี้เห็นตรงกลางชัดเจนเราจะ
แม่บอกว่าไม่เอาเห็นไหมนั่น เห็นบอกไม่เอาพอเห็นแล้วอดไม่ได้ใช่ไหมดอกสีแดงมันถ่ายสวยบอกแล้ว เชื่อติ๋ม ดอกไม้จะบานคนก็สวยจ้าวันที่วันที่เจ็ดอย่าลืมให้กำลังใจพี่ติ๋มนะพี่ติ๋มจะขึ้นเวทีนะเวทีสดนะวันที่เจ็ดกันยาเอ้ยเจ็ดมกราเอ้ยสิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ดมกรานี้พี่ติ๋มจะขึ้นเวทีสดนะยังไงอย่าลืมไปให้กำลังใจนะพี่ติ๋มจะไลฟ์สด ขึ้นโชว์เพลง
ก็จะหานว่าพี่น้องคนเพื่อไทยเขาอยู่เต็
ก็โชว์เพลงน่าจะเป็นจากใจจำปีนะคะพี่คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า
มเลยเนี่ย นะครับ
เพลงอ่าปลอบใจสวรยังไม่ทำคาราโอเกะหมายถึงว่า
ดังนั้นผมขอขอขอเรียนเชิญนะครับ ต้องเข้ามาที่อยู่ด้านข้างนะครับต้องเข้ามาก่อน
อ่าเพลงมันยังอยู่ในเครื่องอยู่มันยังไม่ได้ปล่อยไงมันจะเปิดง่ายกว่า ลองดูก่อนเนาะค่อยว่ากันเนาะดูสถานการณ์ก่อนนะ แต่ขึ้นร้องเพลงแน่นอนเนาะ
ฝั่งเนี้ย
ขึ้นร้องเพลงแน่นอนเนาะ
จะไปอยู่เมือง
คนก็สวยอุ้ย
นะครับ
พูดดีมีสาระน่ารักจังเลย
ต้องแจ้งนะผมเป็นหัวหัวเข้าไว้เขาแล้วนะครับกับหัวเข้าเลย
ปากหวานจริงนะสาวแตน
นะครับมาเข้ามาเข้ามาทุกคนเลยครับเรียนเชิญทุกท่าน
สวยไหมสวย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 
นะครับทั้งสองฝากฝั่ง
พี่ไลฟ์ให้ดู
วันนี้ที่ผมหันจะมีเขตสี่ไอ้นกสันทราย
ดงดอกไม้ แล้วแล้ววันที่
แม่ดีสามตำบลนะครับเขตหกไอ้หนุ่ยบรรจงสัน
สวยไหมล่ะเห็นไหมล่ะเมื่อวานหนูว่าสวยเชื่อไหมอ่ะไม่เชื่อหนูเลย
เท้าเป็นดาว เวียงแหงชัยประการออกสามตำบลนะครับ
นี่นะดู ไปไหนกันหมดเนี่ยสิบล้านดวงใจยี่สิบล้านดวงใจใครอยู่
สี่หก เขตแปดไอ้ท็อปสุขพล
ขอเสียงหน่อยค่ะ
เขตสิบสองไอ้ท็อปสุขพล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังเดี๋ยวเขารอเรานะ
เขตหนึ่งหมอโจ้
เวลา สิบสี่นาทีแล้วสิบสี่นาทีอยู่
นี่นะครับเบอร์หก
ใครรอ ใครรอเขาไม่รอเราเลย เพราะพี่ตาอยู่ตรงนั้นแหละ
เบอร์เก้า
อ่าดูดอกไม้ดูดอกไม้
มันจะว่าให้เรา
เบอร์เก้าเขตสองหมอตรงเบอร์เก้า
เขาจะว่าให้เรา
มาในงานอันนี้
เบอร์หนึ่ง
เนี่ย
เขต
ไอ้ที่ว่ามาถ่ายรูป
<laughs>
อ่า
อีกห้านาทีเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยว
เออก็เดินไปเรื่อยๆก็ครบห้านาทีละ
ครบสาวนาทีเนาะ
อ่ะก็เป็นอย่างนั้นนะครับคือตอนนี้ผมจะขอขอทุกเขตมานะครับขอทุกคนเข้ามาจากทุกคนนี้
โอเค อ่ะดูดอกไม้ดูดอกไม้ ยืนรอห้านาทีเดี๋ยวยืนตรงตรงสะพาน
จะเป็นเพื่อไทยหรือไม่ก็ตามแม้แต่พรรคพี่พรรคน้องพรรคไอ้ที่เคยอ้างกันเนี่ยเข้ามาใกล้ๆมาฟัง
ใช่ไม่จะผู้หญิงกับผู้ชายเขายังเซลฟี่เลยเห็นป่ะ เสียงเหมือนธนวัฒน์ ธนวัฒน์ยอดใจไง
มาฟังแล้วเพื่อไทยจะบอกว่าคุณจะได้อะไรอย่าง
นี่ไง
นะครับ
อ้าวสอแตนพี่ดูให้ดูอีกนิดนึง
ผมบอกว่าทุกพรรคที่มา
พี่พรเพิ่งไปเตื้อแหมห้านาที
เอาแบบได้รังเกียจเรียนเชิญนะครับใส่เสื้อสีอย่างเข้ามาเลย
ก็เดินไปเรื่อยๆก็ครบพอดี
มา
ปัจจัยเฉพาะ
มันจะไปติดการเมือง
คนเสื้อขาวเสื้อแดงนะครับทุกสีเสื้อเข้ามานิมนต์เรียนเชิญทุกท่านเอาตรงกลางนี้ก่อนสุมาเลยนะเหรอ
ดูดอกไม้ สวยสวยสวย
ไม่มาเลยนะ
แล้วดูด้านโน้น ดูดูซูมให้ดูอีกทีหนึ่ง ขอห้าทีวิวสวย อ่ะหลบนะหลบก่อนผู้หญิงก็เซลฟี่กัน
มาครั้งหน้าจะได้หานายก
แม่ดอก ทานตะวัน
นะครับถ้าอยู่ป่าจะหานายกต่อที่
ทานตะวัน
นายกผมงามที่สุดละแคนดิเดตตอนนี้มีประมาณ
คเลิศนะ
ก็ได้ที่ปลายที่ปลายเจ้าเนาะผมพอแล้วแคนดิเดตนายกพรรคผมงามเหลือเกินรอเหลือเกิน
นี่สาวแตนดูทานตะวันสวยไหม อันนี้ดอกอะไรใครรู้บ้างเนี่ย
เยี่ยวหัว
เนี่ยดอกอะไรใครรู้บ้างเนี่ย
ครบเลยนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกเนี่ย
อ่ะเรียนเชิญนะเรียนเชิญพี่น้องเอ๋ยที่เดินอยู่ที่กำลังลงรถก็ตามนะครับฝั่งลานจอดรถผม
ไล่ให้ดู
ขวามือผม ที่เดินดงดอกไม้
ทานตะวัน
ผมแจ้งท่านหัวหน้าโอมและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยสาขาเชียงใหม่ ว่าเขาจะยังมาเก็บดอกไม้เพื่อนะครับเดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้ลงให้กับพี่น้อง
ทานตะวัน อันนี้ดอกอะไรสาวแตนหูวะนี่
ได้ถ่ายรูปคู่ดอกไม้ทุกคู่ทุกคนนะครับ
นี่
ดังนั้นเรียนเชิญพี่น้องตอนนี้ คณะเดินทางมาเหลือแต่ประมาณ
ใช่ ทานตะวัน
สิบกว่ากิโล เวลาป่าน่าจะถึงสิบนาทีนะครับเพราะคนขับรถค่อนข้างจะเลี้ยวหน่อยตรงเนี้ย
ใช่
นะดังนั้นผมบอกว่า ตอนนี้ เรียนเชิญพี่น้องเอาทุกส่วนนะครับเข้ามาเลยเนี่ยเหรอเข้ามาได้ครับตรงหน้าไม่ได้ข้างหน้าจะว่าอยู่
เดี๋ยวพี่จะยืนตรงนี้ถ่าย
คือเรื่องของเรื่องผมขอตรงนี้เนี่ยตรงที่ว่า
เขามาปราศัยกัน
มันอยู่หน้าเวทีเนาะเวลานักข่าวช่างภาพก็อยู่บนเวทีถ่ายลงไปเนี่ยมันจะนะ
อะไร อะไร
อย่างเวลาเอา
อะไรเยียอ๋อ
หันถ้ามันถ่ายตอนนี้
เขาห้ามเข้าเลยนะนี่มีแต่ป้ายห้ามเข้า
ต้องถ่ายเชือกมาได้นะตอนนี้เอาตรงเตะนี้ก่อนต้นถ่าย
อันนี้ไม่ต้องบอกนะนี่ทานตะวันอันนี้ดอกอะไร
นะครับดังนั้นเราขอตรงนี้มาผมขอตรงนี้ก่อนนะครับปีกปีกขวาฝั่งนี้ก็ยังล็อกล็อกแก๊กอยู่ฝั่งไอ้โนตนะครับ
พร แป๊บ สามนาที นี่ดอกอะไร <laughs> จะไปค่ะจะพากันไป นี่ดอกอะไรนี่ดอกอะไร
ฝั่งนี้ฝั่งเขตสี่ไอ้โนตพานุ เบอร์สี่เขตสี่เบอร์สี่จากแม่นะครับแต่ว่าก็ไปขอสุมาเจ้าของร้าน เออเนี่ยไอ้ดอนแก้วนี่ละ ลูก
นี่ดอกอะไรไม่รู้อ่ะ
เยียงแหงลงมาไอ้ลูกไอ้
กล้องจะตาลายนี่ต้องขออภัยนะคะสายกล้อง
กำมือลงมาเพื่อซื้อกับข้าวไปบอกเพื่อนเบอร์หนึ่งแต่ว่าเลยต้องปิ๊กไปถือซื้อกับข้าวสามสี่เดือน ว่าตรงนั้นมันเป็นเบอร์สี่ไม่ใช่เบอร์หนึ่งสักอย่าง
หกสิบล้านดวงใจขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
นะครับ ดังนั้นผมบอกพี่น้องเรียนเชิญพี่น้องเข้ามาเลยนะครับเข้ามา
นี่นะอยู่ตรงบันไดนั่นน่ะไอ้อ้วนอยู่ตรงบันไดอ่ะ
โอกาสกลับไปด้วยกับตองเจ็ดเก้ามา
ไปไหน ไปห้องน้ำกะโอเคโอเคไปเลย
นะครับ เรียนเชิญครับเอาเจ้าหมูเข้ามาเลย มาเลยไอ้เหยมา บอกว่าบอกเวทบอกสนใจไปแล้วตรงนี้ว่ามันจะเป็นโควต้าเขตไหนก็ตาม
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เขาเข้ามาตอนนี้คือพรรคเพื่อไทยอย่างเดียว
ไปด้วยไปด้วย
นะครับ
โอเค
ตอนนี้คือเราพรรคเพื่อไทยทั้งหมดแม้แต่พรรคอื่นที่อยากจะมาฟังปราศัยในเฮาที่บาที่กลัวว่าจะบอกเจ้าหมูนั่งบอกเป็นอย่างนะครับเราคือคนไทยด้วยกัน
ขอลงก่อนแล้วกันนะนี่นี่นี่ดูดอกไม้ เสียงก็ปลาใส่เข้า <laughs> สาแทน เขามาฟังปลาใส สาแทนพี่ขอลงไล่กันเสียงมันเข้ามันเป็นการเมืองพี่ไม่อยากให้มันติดเนาะ
เพราะวันก่อนผมฟังดรเชนดรยุทธนาปราศัยเนี่ยว่าเราจะบอกไปภาคพิงไผ่เราจะไปกล่าวร้ายไผ่เราบอกนี่อย่างสักอย่างเกี่ยวกับไผ่เราจะพูดแค่เรื่องของเรา
เนี่ย พี่ขออนุญาตลงแล้วกันเพราะเสียงมันเข้าเนาะเสียงมันเข้าปิดเสียง
พี่น้องที่เดินทางไกลมา
นี่ปิดเสียงนะพี่ปิดเสียงนะมีการเมืองเข้า
ถ้าอยากจะไทย
ปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียง
ไอ้เนี่ย ลองเช็คเช็คเช็คทีมล่วงหน้าไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจะตั้งกล้องเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะได้
อีกหนึ่งนาที <laughs> สาวแตน ไปยังไปยัง
ได้เปิดเวทีไปตอนนี้ยังแบบมาได้เปิดเวทีเตือนนะครับเดี๋ยวมันจะ
ใครเข้ามา เบาๆ
อ่ะตอนนี้ท่านนายกวิชัยเลิศพงศ์อดิศรมาอยู่กับเฮามาเป็น
ตาจะลาย <laughs> ตาจะลายปิดเสียงนะ
ครับเนาะ ทีมงานเราจัดเก้าอี้ไว้อำนวยความสะดวกทุกท่าน
เปิ้นเปิ้นให้ไปเข้าด้านโน้นเนี่ยเปิ้นว่าเปิ้นเขียนมึงห้ามเข้าเจ้า
คนละตั๋วนะครับ
สาวแตนดูอีกนิดนึงพี่ผมไม่ดูอีกนิดนึง
ของพี่วันก็ไม่ต้องนั่งสองตั๋วมันแบบ แข็งแรงดี เออนั่งคนละตั๋วครับนั่งคนละตั๋วพี่น้องเอ๋ยแล้วก็ มันจะได้ฟังกันนะครับมันจะเอาจะได้มาฟังปราศัยให้ฟังว่านายกเขาจะ
ปิดเสียงนะ
ทำ แคนดิเดตนายกวันนี้มาพบปะกับ
ปิดเสียงนะเสียงการเมืองเข้านะคะปิดเสียงแป๊บหนึ่งเนอะ
ตั้งพรรคเพื่อไทย ท่านสุริยะจึงรุ่งเรือง หวัง
โอเคขออนุญาตลงไลฟ์กันนะคะเสียงการเมืองมันเข้ามันคุยไม่สนุกเนาะ
นะครับโอเคครับพี่น้องครับเรียนเชิญนะฮะที่กำลังเดินอยู่นะ
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะสาวแตนเด้อบ๊ายบาย
ที่ที่นั่งด้านหลังนะครับถ้าลุกได้ถ้าว่าตอนนี้แดดมันหมอฮ้อนนะ ผมกลัวว่า